สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nia Gamer Ch นะครับ วันนี้ก็จะ มาสอนวิธีการ ใช้ AcodeX Terminal นะครับกับAcodeX Terminal นะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็ ให้เรามาทำการ search คำว่า Termu เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ติดตั้งมานะครับ จะเป็นแบบนี้ชื่อเขียนแบบนี้ เป็นบริษัทนี้นะครับต่อมานะครับให้เรามาทำการติดตั้ง Acode นะครับ Acode นะครับปึ๊บ ก็จะเป็นตัวฟรีคือตัวนี้ตัวสีขาวนะครับ ตัวเติมก็จะเป็นตัวสีดำผมก็จะใช้ตัวเติมแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับให้เราเข้ามาที่ Acode นะครับ เปิดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับให้เรามากดขีดสามขีดตรงนี้ตอนแรก บางคนก็อาจจะอยู่หน้านี้นะครับเพราะว่าโหลดมาครั้งแรก ให้เรามาคลิกที่ plugin นะครับแล้วก็ให้เราทำการ search ว่า AcodeX นะครับ ก็จะขึ้นมาตัวแรกเลยยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 87,300 กว่า343 นะครับก็ทำการ install ไปได้เลยนะครับ พอ install เสร็จแล้วให้เราทำการ เลื่อนลงมาให้สุดนะครับให้สุดนะครับ เอ้ยไม่สุดดิเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอตรงนี้นะครับ install server in Termu นะครับให้เราทำการก๊อปโค้ดตัวนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาเปิดตัว Termu ขึ้นมานะครับ อนุญาต แล้วก็ผมขออนุญาตซูมเข้าไปนึง แล้วก็ให้เราทำการ วางได้เลยนะครับโค้ดเมื่อกี้ที่ก๊อปมาวางลงไป แล้วก็มันจะ install อยู่ 3 อันนะครับหนึ่งก็จะเป็น nodejs นะครับใช้เวลาไม่นานหรอกประมาณ1ถึง2นาทีนะครับส่วน Python นี่ก็จะอยู่ที่2ถึง5นาทีนะครับ Python อันนึงก็จะเป็น Acode Server อยู่ประมาณ1นาทีหรือ30วิแล้วแต่เครื่องนะครับใครเน็ตเร็วใครโทรศัพท์เร็วก็เสร็จเร็วนะครับ ระหว่างนี้ก็รอมัน install ไปให้เสร็จนะครับครบทั้ง3อันนะครับ เดี๋ยวผม ขอเร่งความเร็วแล้วกันนะครับ ผมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเราต้องเตรียมพื้นที่ไว้ประมาณ 1.5 กิกนะครับ เพราะว่าตัวที่เรา install นะครับ Node ก็ 229 เอ้ย 129 นะครับ ส่วน Python ก็ 593 นะครับ แล้วตัว AcodeX ก็ประมาณ 100 หรือไม่ก็ 10 นะครับ ที่ต้องเตรียมไว้กิกครึ่ง เพราะว่าเผื่อไฟล์ด้านในของตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าติดตั้งตรงนี้เสร็จนะครับ แอปพลิเคชันกินไปแล้วประมาณ 1.03 กิกนะครับ แล้วทีนี้เราต้องมาสร้างไฟล์อะไรต่างๆนะครับ พวก package.json หรือไฟล์โมดูลไฟล์อะไรต่างๆ ที่เราต้องสร้างนะครับ มันก็จะกินพื้นที่ไปอีก เพราะฉะนั้นก็เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ 1.50 กิกแล้วกันนะครับตอนนี้ install Node แล้วก็ Python เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทำการ install AcodeX Server นะครับ เป็นตัว run เพื่อเอาไปแบบใช้ในตัวของ Acode นะครับ เป็นตัว run Acode นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ install เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อันนี้คือเราจะเอาไปรันในแอปเลยก็เขียน AcodeX Server แบบนี้นะครับ เขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ไป มันก็จะขึ้น AcodeX Server status นะครับ host local host นะครับ port 86เอ้ย8767 นะครับ แล้วก็ให้เรากลับมาที่ Acode นะครับ เอ้ยจริงๆอย่าเพิ่งรันนะครับ อย่าเพิ่งรัน จริงๆอย่าเพิ่งรันนะครับ มันยังเหลือโค้ดอีก ถ้ารันไปแล้วก็กด Ctrl C กลับนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ Acode นะครับ แล้วก็โค้ดทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือไอ้ install Python Node เราทำการ install ไปแล้ว แล้วก็ไม่ต้อง install อีกนะครับ ส่วนอัปเดตตัวนี้เรายังไม่เช็คเลย ยังไม่อัปเดตเลย แล้วก็ก๊อปมานะครับ เราทำการมาอัปเดตนิดนึงนะครับ เพื่อให้แบบเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ปึ๊บ ปล่อยให้มันอัปเดตไปนะครับ แล้วก็รอมันอัปเดตสักครู่ครับ หลังจากที่ install เสร็จนะครับ ก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับ ก็ทำการรันไปเลยนะครับ AcodeX Server รันไปนะครับ แล้วทีนี้เรามาเปิดที่ Acode ครับผม แล้วก็มาที่กรอกนี้นะครับ ก็จะให้มาทำการคลิกไฟล์แล้วก็ Open Folder นะครับ ให้มาอยู่หน้าทับก่อนนะครับ ใครเข้าโฟลเดอร์ไปแล้วก็ให้ย้อนกลับมาหน้าทับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาบวกนะครับ add path เข้าไปนะครับ แล้วก็มา select folder นะครับ กดขีด3ขีด แล้วก็มา More นะครับ แล้วก็ใช้โฟลเดอร์นี้อนุญาต แล้วก็กดไปนะครับ Home กดเข้าไป กดติ๊กถูกนะครับ คลิกไปผมแนะนำนะครับ ให้ทำการ restart app หนึ่งครั้งก็คือกดออกมาแล้วก็ปัดทิ้งนะครับ แล้วก็เข้าไปใน Acode X Acode ใหม่นะครับ แล้วก็รอมันเปิดแอปไปให้เรียบร้อยนะครับ พอมันเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดโฟลเดอร์ Home ที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับ เราจะไม่สร้างในหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันไฟล์เยอะแล้วมันจะรกนะครับ ให้เรามาคลิกที่ Home นะครับ Home แล้วให้เรามา New Folder นะครับ ผมจะตั้งโฟลเดอร์ว่า Node.js แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ให้เรามาคลิกขวาหรือกดขีดสามขีดแล้วก็ Open Folder แบบนี้นะครับแล้วให้เราทำการคลิกเขียนอะไรก็ได้นะครับ แต่เรายังไม่ต้องเขียนนะครับ แล้วก็ทำการกด Ctrl K ปึ๊บ Terminal ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ให้เราทำการ cd เข้าไปในโฟลเดอร์ node.js เมื่อกี้นะครับ ที่เราสร้างมาปึ๊บ งั้นให้เรานะครับทำการติดตั้งตัว package.json นะครับ โดยใช้คำสั่ง npm init -y แบบนี้นะครับ ก็ install ไป รอมัน install สักครู่นะครับ พอมัน install เสร็จนะครับ ผมจะให้ไปinstall นะครับ ต่อก็คือเป็น install ตัว express แล้วก็ nodemon นะครับ แล้วก็เป็น ejs นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ express ejs nodemon นะครับ ตัว express นี่ก็จะเป็นแบบตัวหลักแล้วนะครับสำหรับตัวพัฒนาตัว Node.js นะครับ แล้วก็ EJS นี่ก็จะเป็น template engine นะครับ ก็จะเป็น template HTML แต่ว่าจะเป็นไฟล์นามสกุล .ejs นะครับ nodemon ก็คือเราจะแบบสมมติเรามีการแก้ไข เราจะไม่ต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ก็คือเราสามารถรันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อ่ะ ก็ให้เราเขียน npm i express นะครับ แล้วก็ตามด้วย nodemon นะครับ แล้วก็ ejs นะครับสามตัวนี้นะครับ install ไป enter นะครับ รอมัน install สักครู่นะครับ ประมาณ มันก็แล้วแต่ บางทีก็ 10 วิ บางทีก็ 20 30 นะครับ ไม่เกิน 1 นาทีหรอกนะครับ ถ้า install นิดเดียว เนาะรอไปนะครับ ตอนนี้ของผมก็เสร็จแล้วใช้เวลาไป 17 วิในการลง plugin ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ให้เรามาลองเปิดปิดโฟลเดอร์ใหม่ปุ๊บเห็นไหมครับโฟลเดอร์ก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับให้เรามาคลิกที่ nodejs คลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการสร้างโฟลเดอร์สร้างไฟล์ app.js ออกมานะครับ แล้วก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ view ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในไฟล์ app.js นะครับ เราก็จะทำการดึง เราก็จะทำการ require ตัวของ express ออกมานะครับ express ออกมา แล้วก็ทำการสร้างตัวแปรแอปออกมานะครับ แล้วก็ดึง express ลงมาใช้นะครับ อะไรวะเนี่ยทำไมเขียนผิดบ่อยจัง พออัดคลิปก็เขียนผิดบ่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงอีกตัวแปรหนึ่งนะครับไม่ใช่ตัวแปรถูกแล้วเขาถูกแปรอะไรวะเนี่ย ให้เราทำการrequire ตัวของ ejs ออกมานะครับนะแล้วก็ทำการ require ออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัว path นะครับ เฮ้ย อะไรเดี๋ยวโทษ ผมเขียนผิด ผมเขียนยังไม่จบ path นะครับ ให้ทำการ require path ออกมา อ่ะ ทีนี้นะครับให้เราดึงตัวแปรแอปลงมา แล้วก็ dot use แล้วก็ตามด้วย เอ้ยอันแรก set ก่อนดีกว่า set นะครับ แล้วก็ view engine นะครับ view engine แล้วก็ ejs แบบนี้นะครับ ejs อันต่อไปนะครับก็จะเป็น app use นะครับ ทีนี้เราจะให้ use อะไร ให้ use express นะครับ use ไปที่ storage นะครับ แล้วก็ path join นะครับ path join เป็น the name นะครับ the name อ่ะ แล้วก็ folder public นะครับ public tui public นะครับ แล้วก็ทำการให้แอปตัวแอปนะครับทำการ listen นะครับ app dot listen นะครับ ก็คือเป็น run server นะครับ ผมก็จะให้มารันที่พอร์ต 3000 นะครับ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ return นะครับ console log console log นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อความแสดง ผมก็จะเขียนว่า server is running จุดจุดจุดเอาจุดผิดอีกจุดจุดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่ package.json นะครับ แล้วก็มาตรงสคริปต์ตรงนี้นะครับ ให้มาเพิ่มสคริปต์มาอีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นตัว run ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเขียน def นะครับ แล้วก็colon แล้วก็เขียน double quote แล้วก็ nodemon นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ไว้ชื่อไฟล์ของเรานะครับ ก็คือ app.js แล้วก็เขียนไป app.js อ่ะ ทีนี้ลองมาเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็ npm run dev นะครับ dev ก็คือเป็นชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ มันก็จะ run แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ รอมัน run สักครู่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะขึ้นว่า server is running นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการ running อีกแล้วเอ้ย ได้ <laughs> อีกแล้วอะไรล่ะ ได้ทำการ running เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ start server เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ผมก็จะให้เข้ามาที่ตัวโคมของเรานะครับ เข้ามาที่โคม หลังจากนั้นให้เราทำการเขียนไปว่า localhost นะครับ localhost localhost เอ้ย เขียนให้มันถูกสักทีดิ localhost อ่ะ ตามด้วยพอร์ตเมื่อกี้นะครับ จะเป็นพอร์ต 3,000 นะครับ แล้วก็ enter ไป จะขึ้น cannot get slash นะครับ ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ ทีนี้นะครับจะให้มาที่ view folder view นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาสร้าง index นะครับ .js ขึ้นมานะครับ ในละ view อ๋อ ผมเขียนผิด index นะครับ .ejs นะครับตึก
ผมต้องขอแก้ก่อนนะครับว่า ต่อวิดีโอต่อจากนี้นะครับ จะเป็นวิดีโอที่ไม่มีเสียงพูดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะครับ น่าจะเกิดปัญหาอะไรสักอย่างทำให้ไมค์ไม่ติด เพราะฉะนั้นวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการพากย์เอาทั้งคลิปนะครับ
หลังจากที่เราสร้างไฟล์ index.ejs เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการมาคลิกขวาแล้วก็ทำการสร้างอีกหนึ่งโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ก็คือโฟลเดอร์ public นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับในโฟลเดอร์ public เราก็จะมีไฟล์ตัวหนึ่งชื่อว่า style.css นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ index.ejs นะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายก่อนนะครับ ก็คือในไฟล์ HTML หรือ PHP นะครับใน Acode Editor นะครับ เราจะสามารถ เขียนเครื่องหมายตกใจหรือว่าเขียนคำว่า doc นะครับ เพื่อ สร้าง เทมเพลตได้นะครับ แต่อันนี้ใน EJS เราสร้างไม่ได้นะครับ ให้เราสร้างอันใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า .html นะครับ แล้วก็ไปเขียนเครื่องหมายตกใจ แล้วก็เอาเทมเพลตทำการมาวางใน EJS ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาดูที่เว็บนะครับ จะสังเกตว่า มาแล้วนะครับ มาแล้ว หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ จะเจอตรง include va cnd นะครับ ให้เราก๊อปตัว link css มานะครับ ตัวแรก แล้วก็มาวางนะครับ ถ้าเกิดนะครับเราอยากใช้ css ของเราเองนะครับ ก็ให้เราเขียนลิงก์นะครับ แล้วก็ rel นะครับ style sheet นะครับ แล้วก็ href นะครับ แล้วก็ตามด้วย โฟลเดอร์ c เอ้ยเขียนว่าทับนะครับ แล้วก็ style.css นะครับ แล้วพอเราลิงก์แบบนี้แล้ว บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับทำไมเราไม่เข้าโฟลเดอร์ public ก่อนนะครับ ที่ต้องไม่ต้องเข้าเพราะว่าตรงนี้นะครับคำสั่งตรงนี้ได้ทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ public ให้เราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเขียน public ทับ style.css นะครับ เขียนทับ style.css ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับตรง body ใน body ผมก็จะ ใช้เป็น container นะครับ ผมก็จะใช้ div container ออกมานะครับ แล้วใน div container ก็จะมี h1 นะครับ เขียนว่า hello world นะครับ แล้วลองมาดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับคำว่า hello world ก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ style.css ทีนี้ผมจะพามาเขียน css custom นะครับ ก็คือ css ของเรานะครับ ก็เขียนว่า h1 นะครับ แล้วก็ตามด้วย font size นะครับ ผมอยากให้มันใหญ่สัก 5 rem นะครับ ก็เขียน 5 rem ไปนะครับ ทีนี้ผมอยากได้ตัวหนังสือ เป็นสีแบบชมพูอ่อนๆนะครับ ออกสีแดงด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ผมก็จะมากดรูปดินสอนะครับ แล้วผมก็จะ insert color ออกมา ผมก็จะเอาสีประมาณนี้ แล้วก็โอเค อ่ะ สีผมก็จะมาแล้ว ตอนนี้ก็ลองมา refresh ดูนะครับ จากเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าสีไม่มาใช่ไหมครับไม่ต้องตกใจครับ จริงๆมันมาแล้ว แค่ผมต้องไปเปิดตัว Terminal นะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้มัน Terminal มันรันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับทีนี้ตอนนี้คือผมกำลังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ก็เขียนถูกแล้วนี่ มันผิดตรงไหนวะ แต่จริงๆผมก็เขียนถูกหมดแล้ว อ่ะแค่ผมลืมเปิด Terminal แล้วก็เปิดใหม่นะครับ วิธีก็เราเขียนตัวนี้ไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เห็นรูปเครื่องหมายตัวนี้ใช่ไหมเปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ตัวคำสั่งรูปสีที่เป็นสีเขียวๆอ่ะ แล้วก็เขียนว่า server is start running มันทำการทำอะไรให้เสร็จนะครับ แล้วก็ลองไป refresh หน้าเว็บดูนะครับ แต่ถ้ามันไม่รันอะไรเลย มันอยู่นิ่งๆของมันนะครับ ก็ refresh ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้เองของมันนะครับ เช่นนี้ผมเปิดตัวหนังสือเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับ ก็จะได้แล้วนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะขอจบไปพิก <laughs> อะไรครับเนี่ย ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ให้ถึง 500 sub ไวๆนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเพิ่ง ก่อนที่จะจากกันไปจริง ผมลืม ตรงอยู่ดีๆเราวาร์ปมาหน้าไอ้นี่เลยไม่ได้นะครับ เราต้องไป get app มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำโอเคครับ ผมในคลิปอะผมตัดออกเกินนะครับ ก็เลยจะมาสอนตัวนี้นิดนึงนะครับไปหนึ่งเปิดในคลิปนะครับมาให้เรามาที่ไฟล์ app.js นะครับ แล้วผมลืมสอนตรงนี้นะครับ app.get slash ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับผมจะมาอธิบายคร่าวๆก็คือให้เราเขียนแอปนะครับ .get นะครับ แล้วก็ slash slash ก็คือหน้าแรกนะครับ ที่มันเขียนว่า cannot get slash นะครับ ตรงนั้นก็คือให้หาหน้า slash นะครับ แล้วก็รับตัวแปร require แล้วก็ render ออกมานะครับ แล้วก็ทำการ return แล้วก็ให้ทำการ render dot เอ้ย render dot เอ้ย result dot render นะครับ แล้วก็ใส่ index เข้าไปก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็จะได้หน้าเว็บออกมาเหมือนในคลิปเรียบร้อยนะครับ